สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ วันนี้อันแน่รีบมาทำคลิปให้แล้วนะคะ ดวงความรักในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ มาลุ้นกันนะ มกราคมนี้นะคะ เปิดศักราชมานะคะ ความรักระหว่างคุณกับคนรักจะเป็นยังไงนะคะ ชาวกุมนะ ตรงนี้เป็นการอ่านภาพรวมดวงความรักของคุณค่ะ อ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าคุยภายใต้ชื่อคลิปค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบ่งแบบอื่นแล้วมันตรงนะ ก็เอาตามนั้นได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ โอเคเลย พลังงานความรักของ ชาวกุมนะคะ มันมีไพ่ที่ มัน confirm กันทั้งสองชุดนะคะ คือในเรื่องของ forgive นะคะ forgiveness นะคะ อืม เหมือนกับว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันนะ แล้วเหมือนกับมันเกิดความรู้สึกเสียใจในภายหลังก็ได้นะ เพราะฉะนั้น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับกำลังพยายามง้อนะ กำลังพยายามมาบอกว่าเสียใจขอโทษนะคะ กลับมาดีกันเถอะนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มันมีความงอนงอน มันมีความ รู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ ที่ซ่อนอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ อืม เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ listening นะคะ การรับฟังนะ รับฟังอย่างเข้าใจเห็นใจนะคะ หรือก่อนหน้านี้มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้เขาฟัง ให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่เขาไม่เคยฟังคุณเลยนะคะ หรือว่าคุณพยายามอธิบายอะไรไป เหมือนเขาก็มีอคติกับคุณนะ เหมือนกับอาจจะหาว่าคุณผิดนะคะ ทั้งๆที่คุณเองอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายผิดก็ได้นะคะ ชาวกุมนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่า ในความรักครั้งนี้ คุณก็อยากที่จะ ได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับความเข้าอกเข้าใจนะ ได้รับ ได้รับแบบความสำคัญน่ะ การเห็นคุณค่านะคะ หรือเขาไปฟังคนอื่นมากกว่าคุณหรือเปล่านะ ชาวกุมนะ มันถึงได้มีพลังงานของความรู้สึกว่ามันผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ อืม มาดูต่อนะ ทรายนะคะ แต่ว่า ใน เรื่องราวตรงนี้นะคะ เหมือนกับสัญญาณความรักของคุณเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ดับหายไปไหนนะ มันยังปรากฏขึ้นอยู่นะ บางคู่อาจจะเป็นความรักทางไกลหรือเปล่านะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เหมือนมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะ ที่เหมือนกับบอกว่าที่เขาพยายามกลับมาง้อคุณตรงเนี้ย มันมีสัญญาณของความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกอยากปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับคุณก็ได้นะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า อืม อาจจะมีจุดอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะ <laughs> อืม พลังงานใบต่อไปนะคะ I am learning over here เหมือนเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้ มันเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พยายามที่จะปรับตัวเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกนะ เพราะนั้นตรงเนี้ยเหมือนกับกุมภ์พยายามถอยมาแล้วนะ ถอยมาทำความเข้าใจในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณพยายามนิ่งคิด คุณพยายามตรึกตรองนะคะ ถึงสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันไม่ราบรื่นอยู่ก็ได้นะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้ ยังสามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้นะ ถ้าเกิดเขามีสัญญาณที่ดีอะไรบางอย่างในการที่จะ เอ่อ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ You are never alone หรือว่า จริงๆแล้วเขาก็มีข้อดีนะ ในเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยท้อเงียบเหงาไม่มีใครนะคะ เขาก็อาจจะเหมือนกับทรายส่งสัญญาณมานะคะ หรือพยายามให้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับคุณนะ เหมือนมีเขาอะมันก็ยังดีกว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ชาวกุมนะคะ <laughs> เหมือนเหมือนกับดูน่าสงสารขึ้นมาทันตาเห็นก็ได้นะ เพราะนั้นในเรื่องราวความรักครั้งนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังรอดูท่าทีเขาอยู่นะคะ ว่าถ้าเขาเอ่ออาจจะกำลังแก้ไขสิ่งที่อาจจะทำผิดพลาดอะไรบางอย่างได้นะ คุณก็ ให้โอกาสเขาเรียนรู้เขาสำนึกก่อนนะคะ แล้วถึงจะกลับไปคืนดีกับเขานะ อืม มันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า รอจังหวะนะคะ ในการที่จะให้อภัยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ ไม่มีสัญญาณที่ดีอะไรเตือนเข้ามาในความรักครั้งนี้เหมือนกับชาวกลุ่มคุณก็อาจจะยังอยู่ใน safe zone ของคุณต่อไปก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวกันต่อจากไพ่ทาโร่นะคะ เอาล่ะมาดูนะคะ มาลุ้นกันต่อนะกับไพ่ทาโร่นะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวกุมนะ ใบแรกขึ้นมา โอ้มันเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ให้โอกาสอยู่นะ อืม มีไพ่ของ The Fool นะคะ เก้าดาบค่ะ High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ The Star พลังงานของชาวกุมเองนะคะ ขึ้นมาแล้วนะ The Star ตรงนี้นะ ไพ่ใบใหญ่นะ เต็ม เต็มจอนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ อืม เหมือนกับ ช่วงเวลานี้นะคะ ในเดือนมกราคมเนี้ย ชาวกุมนะคะ เหมือนกับว่ามันมีความกดดันอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันอาจจะเกิดนะคะ จากคนรักของคุณอยู่ก็ได้นะ พลังงานของเก้าดาบ แล้วก็ High Priestess นะคะ เหมือนคุณนะพยายามอดทนกับเขามามากแล้วนะคะ แล้วทุกครั้งเนี่ย ความเป็น High Priestess ก็คือเหมือนกับคุณต้องยอมเขาอยู่ร่ำไปนะ แล้วมันพออะไรที่มันยอมมากเกินไปอ่ะ คุณก็รู้สึกว่ามัน มันเก็บกดเหลือเกินนะ ตอนนี้ The Fool นะคะ คุณก็เลยอยากที่จะอยู่ห่างๆจากเขานิดนึงนะคะ ถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ เพื่อที่คุณจะได้กลับมาสดใสร่าเริง กลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในการถอยออกมาตรงนี้ คุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะ เพียงแต่ว่าสี่ดาบรอดูนะคะ รอดูว่าเขาจะเหมือนกับว่ากลับมาเป็นคนที่มีเหตุผล กลับมาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันได้มากกว่านี้ไหมนะคะ เพราะว่ามันยังมีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่าห้าไม้เท้านะคะ มันมีความขัดแย้ง มันมีความเข้ากันไม่ได้ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วมันมักจะเกิดขึ้นสม่ำเสมอเลยก็ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยมันมักจะเกิดจากตัวเขานะคะ เป็นฝ่ายที่เริ่มต้นมาก่อนหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะ เขาอาจจะผิดมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะ เพราะนั้น กุมภ์รู้สึกว่าการที่คุณจะเป็นคนที่แฮปปี้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอ่ะ คุณก็ต้องได้รับการยอมรับนะคะ ใน เอ่อ การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ การพูดจาดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็ความเป็นชาวกุมเนี่ย มันคุณเป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาสวยหล่อดูดีนะคะ คุณไม่ยอมที่จะถูกกดนะ ความเป็น High Priestess นะ ดูสิ ถูกกดหรือถูกให้กระทำอยู่ภายใต้การควบคุมบังคับของใครอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นชาวกุมนะ คุณกำลังต่อสู้เพื่อ เอ่อ ความรู้สึกของตัวคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพื่อ The Fool เพื่ออิสรภาพของตัวคุณอยู่ก็ได้นะคะ อืม มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าทนไปอ่ะ ทนไปมันกลับไม่มีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันยังเป็นห้าไม้เท้าอยู่เลยอะ สถานการณ์มันกลับยิ่งแย่หรือเขายิ่ง พยายามที่จะเอาชนะคะคานคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือยกคนอื่นมาข่มคุณมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า แต่พลังงานของคุณน่ะ คุณเป็น The Star ชนะ จะมาข่มคุณมาบังคับจิตใจคุณมากเกินไปอ่ะ เหมือนกุมก็รู้สึกว่าไม่ไหวจะทนนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม ที่ผ่านมาก็นิ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับต้องลุกขึ้นสู้แล้วนะคะ เพื่อให้คุณได้รับ อืม พลังงานที่ ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับมีน้ำใจคอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนที่คนอื่นก็รักให้ความ เอ่อ ชื่นชมก็ได้นะ เพราะนั้นคุณก็อยากที่จะได้รับสิ่งดีๆที่ตอบกลับมาเหมือนกันนะ หรือว่าเป็นเรื่องราวความรักที่คุณก็ให้เข้ามาตลอดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันให้แล้วเขาเหมือนกับว่าทำไม่ดีกับเรานะ กุมก็เหมือนกับว่า ถ้างั้นกุมอย่ามาลั้นลากับชีวิตของกุมเองดีกว่านะคะ ถ้า มีความรักแล้วมันทำให้เรา เศร้า เราเครียด เราคิดมาก เรานอนไม่หลับนะ หรืออะไรที่เขาทำร้ายจิตใจเรามากเกินไปนะ อืม เหมือนกับคุณกำลังตัดสินใจอยู่นะ ในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวดูบทสรุปให้กับชาวกุมก่อนนะคะ ว่าเราพลังงานจะขึ้นมาเป็นยังไงนะ The Sun ค่ะ โอ้โอเดี๋ยวนะ น้องจะใบใหญ่นิดนึงนะคะ ชุดนี้ หนาวแล้วนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ <laughs> อันนี้ไพ่ที่เหมาะกับ winter เลยนะ หน้าหนาวเลยนะคะ มีไพ่ของเจ็ดดาบค่ะ หกดาบนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่ของ The Empress ค่ะ ไพ่ราชินีนะคะ สองไม้เท้าค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ว้าว หนึ่งถ้วย <laughs> โอเคเลยนะคะ พลังงานของชาวกุมนะ ตอนนี้เหมือนกับว่ากุมอ่ะ คุณมีลับลมคมในอะไรบางอย่างมากขึ้นแล้วนะคะ เหมือนคุณไม่ได้อยากเปิดเผยความรู้สึกอะไรกับเขาแล้ว เหมือนกับพูดไปมันก็เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เขาสามารถเป็นคนที่ดีกว่านะคะ เป็นคนที่จะมีเป้าหมายชีวิตที่มั่นคงไปกับคุณจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะ เขาต้องเป็นฝ่ายมางอนง้อคุณเองนะ หกดาบต้องเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วพลังงานของคุณในเดือนมกราคมนี้ดูสิ Wheel of Fortune น่ะนะคะ เหมือนเขาก็พร้อมที่จะกลับมานะ หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคู่นะคะ เขาอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะกลับมา คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่เข้ามาแบบฟุกๆ เข้ามาแบบปาฏิหาริย์ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หกดาบเป็นความรักทางไกลนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ แต่ว่าพลังงานแนวโน้มของไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ เหมือนในช่วงเวลาเนี้ยกุมนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ สวยๆหล่อๆนะคะ ดูดีนะคะ เจริญก้าวหน้าในชีวิตในความ เอ่อ ในเส้นทางสายงานสายอาชีพของคุณไปนะคะ เหมือนกับคุณ คุณมองไปในอนาคตที่ไกลกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนนะ หรือมีเป้าหมายที่ดีกับคุณได้เนี่ย คุณก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขานะคะ ตอนนี้มีสองทางเลือกแล้ว ไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่เป็นแค่ของตายของเขาแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่แนวโน้มเหมือนกับว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมางอนง้อมาขอโทษนะ มาเซซอรี่นะคะ เห็นคุณค่าในความรักนะคะ เหมือนเขาเองไม่อยากถูกทิ้งหรือเปล่า เขาอาจจะกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังทิ้งเขามาหรือเปล่านะ เจ็ดดาบนะ ดูมีลับลมคมในดูเปลี่ยนไปเหมือนกับว่าไม่เหมือนกลุ่มคนเดิมที่ต้องยอมเขาตลอดเลยก็ได้นะคะ พลังงานเหมือนความสำเร็จนะคะ ชัยชนะจะเป็นของคุณนะคะ หลังจากที่คุณสามารถที่จะใจแข็งได้แล้ว ไม่ใจอ่อนไม่ยอมตามนะคะ พลิกสถานการณ์นะคะ พลิกเกมขึ้นมาเป็นไพ่ที่เหนือกว่าได้แล้วนะคะ หนึ่งดาบหนึ่งถ้วยคุณจะได้ทั้งความชัดเจนนะ คุณจะได้ทั้งความรักนะคะ ที่พร้อมดูแลเอาใจใส่มากกว่าเดิม เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ว้าว ชาวกุมนะคะ มาแบบเหนือเมฆกันเลยนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูพลังงานของเขากันดีกว่านะคะ ว่าฝั่งของเขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรยังไงกับชาวกุมอีกบ้างนะคะ ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งเลยนะ Lovers โอ้ เหมือนเขารักคุณนะคะ ความเป็น Lover นะคะ อาจจะเหมือนกับทำไม่ดีกับเรานะคะ แต่ว่าเขาก็รักเราอยู่นะคะ ความเป็น Lovers หรือเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อ่า เป็นไพ่ของหกเหรียญ โอ้อยากมาง้อจริงนะ อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ หรือเพิ่งเห็นคุณค่า เพิ่งเห็นความสำคัญในความรักตรงนี้หรือเปล่านะคะ กลัวว่าจะ จะเสียคุณไปแล้วนะ ต้องรีบมาง้อนะคะ โอ้ขอคืนดีนะ หนึ่งไม้เท้านะ เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะ เขาจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ชาวกุม มีไพ่ของอัศวินถ้วยอ่ามาพูดดีเลยนะคะ มาไหว้สวยไหว้ย่อกันแล้วนะ ราชาถ้วยนะคะ เปลี่ยนคำพูดนะ จากร้ายๆกลายเป็นดีขึ้นมาได้นะคะ อ๋อ เขารู้สึกว่าราชาถ้วยกับราชินีถ้วยนะ คุณเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกับเขานะคะ แล้วก็เวลาที่อาจจะมีความหวานมีความโรแมนติกต่อกันน่ะ มันเป็นอะไรที่เขามีความสุขมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเขาขาดคุณไม่ได้นะ จะต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ กลับมารักกันยิ่งกว่าเดิมนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งของชาวกุมกันบ้างสิว่าฝั่งของชาวกุมเป็นยังไงนะคะ High Priestess โอ้ดูที่ขนาดเปลี่ยนชุดแล้ว High Priestess ยังขึ้นอยู่กับกุมนะคะ ทนมาเยอะแล้วใช่ไหมนะคะ บางทีมันก้ำกลืนฝืนความรู้สึกนะคะ หรือบางทีเราพูดอะไรออกไปแล้วเขาไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่านะคะ สี่ดาบนะคะ นิ่งใส่ไปเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ หรือบางคนเนี่ยก้ำกลืนเยอะนะ สี่ดาบเป็นลักษณะของการป่วยนะคะ ป่วยใจก็ได้นะคะ อยากพักสักนิดนึงนะคะ มีไพ่ของเจ้าหญิงดาบ โอ้ เหมือนกุมต้องสู้อ่ะ กุมต้องใจแข็งนะ ถือ หรือถ้าเกิดแบบร้ายมาร้ายกลับไม่โกงนะ <laughs> มันเหมือนกุมจะไม่ได้เล่นบทพระเอกนางเอกที่เสียสละอีกต่อไปแล้วนะ คุณจะลุกขึ้นมาเหมือนกับเป็นพระเอกนางเอกที่มีความร้ายกาจนะคะ สู้กลับต่อกรกลับไปได้ <laughs> นะคะ โอ้พลังงานขึ้นมาแบบสะใจมาก หกเหรียญนะคะ หรือว่าคุณกำลังต้องการ เอ่อ คำขอโทษนะคะ อืม คุณอาจจะต้องการให้เขาเหมือนกับว่างอนง้อคุณจริงๆนะ หกเหรียญคุณถึงจะให้อภัยเขานะคะ อืม หรือพูดอะไรไม่คิดใช่ไหมนะคะ แล้วทำร้ายความรู้สึกของเรานะคะ เขาต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของเขา อู้ หรือว่าเขาไปทำอะไรมาสามดาบนะคะ ทำให้เราเสียใจนะคะ หรือแทงข้างหลังเรานะ หรือไปแอบคบแอบคุยกับคนอื่นนะคะ โอ้ เก้าเหรียญนะคะ เหมือนพลังงานของคุณเนี่ย คุณเอาจริงมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเจ็บใจเสียใจนะ ความเป็นเก้าเหรียญนะ คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะตัดใจแล้วนะ ราชินีดาบเก้าเหรียญนะ อยู่แบบโสดหล่อๆสวยๆรวยๆไปเลยก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนฝั่งของชาวกุมเอาจริงๆ คุณไม่ได้เดือดร้อนที่จะมีเขาก็ได้นะ ถ้าเกิดไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าคุณก็สามารถ อยู่ใน safe zone ของคุณได้นะ อยู่กับน้องหมาน้องแมว อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับการทำกิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขกับมันก็ได้นะคะ หรือกลุ่มบางท่านนะ ก็คือเป็นสาย introvert อยู่แล้วนะ ไม่กลัวเลยที่จะอยู่คนเดียวนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อ่า ดูบทสรุปให้กับฝั่งของชาวกุมหน่อยนะ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ อ๋อ สิบถ้วยค่ะ โอเคเลยนะคะ เหมือนกับบทสรุปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักมันพลิกกลับมาแล้วนะคะ เกมนี้คุณพลิกกลับมาได้แล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนบุญสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังมีอยู่ มันยังได้ไปต่อนะคะ เพราะนั้นเขากลับมาให้ทางเลือกให้คุณได้เลือกแล้ว คุณจะเป็นผู้ที่มีโอกาสเลือกแล้วนะคะ ไม่ใช่ถูกเขาบังคับจิตใจอีกแล้วนะคะ เหมือนกับพยายามงอนง้อ พยายามมาเอาใจคุณนะคะ หรืออาจจะเตรียมแล้วนะคะ ในการขอมั่นหมายแต่งงานกับคุณ ไม่อยากเสียคุณไปจริงๆแล้วก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ พลังงานความรักของชาวกุมนะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เหมือนชัยชนะจะเป็นของชาวกุมนะคะ <laughs> หรือว่ามีเป้าหมายชีวิตที่มันไปต่อด้วยกันได้ มีความชัดเจนที่ดีมากๆในความสัมพันธ์นะคะ โอเคเลย ส่งกำลังใจไปให้ชาวกุมนะ แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ